มาแล้ว มาแล้ว มา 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 มาแต่ กำลังสิไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง นี่ ตลาดอยู่ที่ประตูน้ำเด้อ แต่บ่แม่นในห้าง ตลาดเช้าเด้อพี่น้อง พวกมีแต่ราคาถูกๆ มื้อนี้วันอาทิตย์ คนก็คือบ่มีคนมามื้อนี้ ข้อยกำลังไปเฮ็ดงาน ข้อยสายแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย มีแต่งามๆ เด้อพี่น้อง คนนอนบ่ทันละตื่น มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ โอ้ เข้าไปทางพี้ดีกว่า โอ้ย ผู้ใดพี่น้อง มีแต่สวยๆ งามๆ เลย พี่น้อง มีแต่ของถูกๆ นี่ ข้อยก็สายแล้วเด้นี่ แต่ข้อยมานี่ ย่างมาเบิ่งก่อน พี่น้อง พี่น้อง แฮงถืกคัก มิกกี้เมาส์ พี่น้อง ส่งเนี่ย 100 เดียวพี่น้อง อ๋อ มีแต่งามๆ พี่น้องเลย 100 เดียวทั้งร้าน โอ้ อันนี้สุด อันนี้ก็งาม ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ สายละ ข้อยเข้างานสายละ บ๊ายบาย